ก็มาดิครับผมท่านผู้ชม มาดิครับผมท่านผู้ชม โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องท่านผู้ชม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ อยู่ที่เกมสาวถ้ำอีกแล้วนะฮะยอดฮิต PG เลยนะครับผมคนดูก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้คนดูไป let's go หน้าม่วงมาก่อนเลยครับ ตามด้วยผ้าเขียว เฮ้ยสวยคนดูมา เคด้วยนั่นแหละครับ น้ำเงินต่อเบ้าเอมา นั่นแหละน้ำเงิน เป็นเจแทน น้ำเงิน นั่นแหละสิ่งที่เราคอย นั่นแหละโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยคนดูเช็คเค เอาดิจอสโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะขอบอกเลยนะฮะ150 บาท ไปลุยกันต่อครับผม ก็มาดิจอสสวย เจมาสวย10 10แถว3ไม่มี เอาแล้วนะฮะเคด้วย10มา เคด้วยไปอีกครับผมท่านผู้ชม ไปดีครับท่านผู้ชม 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 สวย9 บาท แต่คิดแต่น้อยสวยอย่างเดียวครับผมรุ่นนี้ <laughs> โบบาไปอีกนั่นแหละสแกน2ตัว นั่นแหละไหวมา นั่นแหละไหลไปอีก นั่นแหละไหลไป นั่นแหละมาดิ นั่นอ่ะโอ้โหหมดแล้วนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> ไอเราก็เพลินเกินแตกถ้าเพลินเลย เฮ้ยยังไง scatter ผมปั๊บเรียบร้อยเป็นไง มาดิ bet 3ลุย ปั๊บ มาอีกครับผม ก็มาดิครับผมท่านผู้ชม มาดิครับผมท่านผู้ชม โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องท่านผู้ชม โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องนะผู้ชม โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องนะผู้ชม สวยๆงามๆครับผมท่านผู้ชม184 บาทนะฮะ สวยๆงามๆครับท่านผู้ชมมา สวยครับผม388 บาทนะฮะ สุดท้ายและท้ายสุดครับท่านผู้ชมนะฮะมา ตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ก็มาดิครับ สวยๆงามๆนะครับผม81 บาทนะ ก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะได้มา726 บาทนะครับผมคนดูนะก็ไป ลุยกันต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้กำไรก็เริ่ม แบบ จะเยอะแล้วนะครับผม ทุนมา400มาอีกดีท่านผู้ชม เฮ้ยฟรีเกมมา ลุย ขอสวยๆงามๆ free game ปิดท้ายแล้วกัน ฮึบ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 มารัวจัดขอแพงๆ โหดๆ โอเครู้เรื่อง154 บาทครับผม อุ้ยน้ำม่วงมาอุ้ย488สแกนอีก3ตัววันโหมดครับผมคนดู ฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้ไม่มาว่ะท่านผู้ชม668 บาทนะครับผม6ฟรี อุ้ย อุ้ย ได้เล่นดิครับอย่างนี้โอ้ยน้ำเงินโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยหน้าแดง อุ้ยหวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้ เน้นๆไปดิครับผมมาดูนะฮะ2,300อุ้ย อุ้ยขาด10แถวแรก คุณก็เริ่มเยอะแล้วนะ เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าท่านผู้ชม อุ้ยวายมาแทนว่ะ สแกตโอ้โหสแกตเบรกแตกนะครับผมท่านผู้ชม ช่องสุดท้ายยังไง เฮ้ยฟรีในฟรีเฉย เย้เคบวกไปดีสิฟรี มาครับมาท่านผู้ชม เฮ้บลูกสูตรเผื่อได้ฟรีในฟรีอีกเพราะว่าผมเล่นเกมไหนนะกดอันนี้ไปกดหน้าจอแบบเร็วๆอ่ะ ได้ฟรีเกมเฉยนะรอบนั้น แล้วคูณเริ่มเยอะคนดูถ้ามีตัวแพงหลุดมานะผมบอกเลย very good นะบอกเลยนะท่านผู้ชม เหลือ7ฟรีมา มา มาดิ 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 ไม่มีตัวแพงหลุดมาเลย อุ้ยน้ำม่วงก็ไม่เข้าดูก็ โอเคแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันแล้วก็ใครที่ให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะวันนี้ก็ คุ้มมากๆแล้วนะฮะสำหรับ กำไรเนี่ยผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ